บัดนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐา,านแล้วตอนนี้ไปก่อนที่จะฟังปฏิบัติธาของท่านผู้เท่าอันดับแรกก็รวบรวมกำลังใจของท่านเองซส้อก่อนว่าเรื่องของท่านก็เป็นเรื่องของท่าน เรื่องของเราก็เป็นเรื่องของเราแต่ว่าความจริงฟังปฏิปทาของท่านที่นำามามาเล่าสู่กันฟังเพื <c oughs> ่อเพื่อจะได้ทราบว่าคนที่จะเป็นพระอรหันต์ท่านมีกำลังใจเป็นยังไงพยายามศึกษากำลังน้ำใจของท่านไว้ คนที่เป็นจระจะเป็นอรหันต์จริงๆต้องมีอารมณ์เด็ดเดียวหมายความว่าต้องมีอารมณ์ทรงอยู่ในอิธิบาทตทั้งสีร่ระการให้ครบถ้วนแล้วก็มีเจรณาห้าสิบห้าระการครบถ้วนเท่านี้ก็พอเป็นอันว่าแต่ทรงคุณธรรมตามนี้ได้พอแล้ว ทั้งนี้พ,อพ่อไรพรว่าสำหรับท่านผู้เท่า <c oughs> ที่นำประวัติของท่านมาเล่าสู่กันฟังเห็นว่าท่านมีกำลังน้ำใจเด็ดเดี่ยวมากรักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิตมีอารมณ์คิดไว้โดยเฉพาะว่าสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์สอนเราถ้าสิ่งนั้นถ้าเราทำไม่ได้เราจะยอมตายซะดีกว่า อารมณ์ใจอย่างนี้เป็นอารมณ์ใจที่ตัดขั้นห้าคือไม่มีเยื่อใยในขั้นห้าอยู่แล้วหมดเรื่องกันก็เป็นอารมณ์ของบุคคลที่จะเป็นพระอรหันต์สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านขอจงพยายามรงมกำลังใจไว้ในอิธิบาทเท่าสีประการให้ครบถ้วน อย่าทำเปาะแปะเปาะแปะแบบที่ชาวบ,บ้านเขาเรียกว่าเหยียบที่ไก่ไม่ฟออย่าทำต้นประเภทเป็ดเป็ดมันเดินได้บินได้ไว่ายน้ำได้ร้องได้แต่เอาดีไม่ได้สักอย่างมันดำดำน้ำก็ได้ดำน้ำได้ก็ไม่หมดตัวอย่างนี้ไม่สำเร็จผล ดังนั้นขอมรนดาท่านพุทธศาสนิกชนจงตั้งใจรวบรวมกำลังใจของท่านให้สามารถทรงสมาธิไว้ได้เสมออารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตมันเป็นเรื่องธรรมดารักษามันได้ไม่ได้ตลอดวันแต่ก็เราก็จะเอาชนะมันเป็นคราวๆไป แล้วนอกจากนั้นก็จงคิดไว้ว่าเราจะต้องตายเมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราเกิดใหม่เราจะต้องดีกว่านี้หรือดีไม่ดีเราก็ไม่เกิดมันเลยเราจะดีกว่านี้เราจะทำยังไงอันดับแรกแล้วก็ยอมรับนับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญาอ่านับถือสงเด็จ ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าควรนับถือมาไมมและทำคำสั่งสอนนี่องค์สมเด็จพระจนวรสรงสอนมีเหตุมีผลสมควรหรือไม่ที่เราจะพึงปฏิบัติเวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมานั่งอธิบายกันฟังกันต้งสี่เวลาหนึ่งวันหวังว่าเข้าใจดีแล้ว หลังจากนั้นก็เอาศีลที่องค์สมเด็จพระประทิพแก้วทรงประทานให้มารักษาไว้ยิ่งกว่าชีวิตเจตของเราน้อมคิดถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ถ้าทรงได้อย่างนี้เราเป็นปรบโสดาบันเมื่อเป็นปรบโูดาบันเนื้อความจะเป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่ยาก ยากหรือไม่ยากอยู่ที่ประโสดาบันเท่านั้นเ้อผมนี่ขอพูดกับพระก็คิดว่าพระหลายท่านที่ตั้งใจดีทำกิจเพื่อตนทำกิจเพื่อระศาสนา ที่รวมเรียกว่ายอมมอบก,กายถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆมีอยู่ในสำนักของเราถึงกับตัดลาบตัดยศตัดถึงเสริญตัดสุขมีอารมณ์ใจไม่ทุกยอมรับถือกฎข,ของกรรมมีอยู่ในสำนักของเราเนื้อหลายท่านที่มีความมุ่งมัน่นแม้แต่เพร่ะวาดเพศสตรี มีอารมณ์สำรวมอยู่เป็นอันดีไม่อยากจะมั่วสมกับบุคคลอื่นมีความต้องการอย่างเดียวคือชำระจิตให้บริสุทธิ์และก็มีหลายท่านที่ตั้งใจทักทารรกิจการงานของสงฆ์ไม่เห็นจะความเหนื่อยยากเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อพระาศาสนา มีความเคารพในพระรัตนตรัยพยายามทรงสินห้าบริสุทธิ์ถ้าจิตมีความมั่นคงในพระนิพพานอันนี้ผมว่ามันไม่ยากสำหรับพวกท่านมีหลายท่านที่ทรงได้แบบนี้ผมทราบที่ทราบกับผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเขาก็นหนั่งดูาตามชอบใจ เหมายความสังเกตกันไว้จริยาของท่านบนุญใดทํากิจการเพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยเฉพาะหรือว่ามีกิจส่วนรวมหน้าที่ของตนเป็นยังไงมีอะไรเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อสาธารณประโยชน์มีการจำกัดเขตความรู้สึกของตนมัธยัจในรมมัธยัตในกายมัธยัจในวาจามัธยัจในใจ ไม่ฟุ้งเฟอ้อเกินไปไม่ติดในลาภโยศนเสรสุกความจริงคนที่ไม่ติดในลาภโยศนเสรสุกนี่ถ้าไม่ได้กล่าวว่าเป็นวิสัยของพระโสดาบันอันนี้ถึงกล่าวว่าเป็นวิสัยของพระอราหันต่างหากถ้าก้าวไปจริงๆมันก็เป็นของไม่ยากสำหรับท่านที่ต้องการแต่ได้ว่าอย่ารีบเกินไป ค่อยๆชำระใจไปดูปฏิบทาของท่านบูเท่าท่านบูเท่าเป็นพระที่ทรงอภิญญาสมาบัติแต่เราไม่เป็นไรเราไม่ได้ทรงอภิญญาสมาบัติก็ไม่เป็นไรคําว่าอารหันไม่ได้หมายถึงว่าทรงวิชาสามเรื่องิญญาหกและปฏิสัมมิทายานอารหันแปลว่าผู้ไกลจากกิเลส คือทำจิตของเราให้ห่างจากกิเลสออกมาอย่าไปโมโวสมกับความรักในเพศอย่าโมโวสมกับความโลภในลาภอยากจะได้ทรัพย์ได้สินเอามาปกครองเป็นทรัพย์สินของตนอยากจะไปโมโวสมกับความโกรธความเพียบบัตรตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะต้องการมันอีก คิดไวอย่างนี้เสมอๆความเป็นพระรหันเป็นของไม่ยากสำหรับท่านนี่บางเอื่นบางทีมีใครเขาย้อนถามมาได้ก็าอาจจะย้อนถามมาถามว่าคนพูดเป็นพระอรหันต์แล้วดีอย่างก็ต้องตอบว่าในขณะใดที่พระพุทธเจ้ายังไม่พยากรณ์ผมว่าเป็นอะไร ผมก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เป็นอะไรถ้าถามว่ายังไม่ได้เป็นอะไรไมาพูดเรื่องพระอรหันต์ได้ยังไงก็ต้องตอบว่าพูดได้ตามที่พระพุทธเจ้าท่านพูดมาว่าผมเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็ต้องเกาะพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐานเอาได้สำหรับพวกเราเองเครื่องจะประพฤติปฏิบัติก็จำไว้ก่อนแล้วกัน ว่าอะไรบ้างที่กล่าวมาเราควรจะปฏิบัติหรือเวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีก็ามาคุยของท่านผู้เท่าก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติ <c oughs> ตามบันทึกของท่านเราไปฟังว่าตอนที่ท่านทรงอภิญญาท่านคลั่งอภิญญาอยู่สักหนึ่ง นี่ท่านบอกว่าท่านคลั่งนะท่านเขียนของนั่นเองว่าอย่างนั้นผมก็ว่าอย่างนี้จะหาว่าผมไม่ปราโมทท่านไม่ได้ผมว่าตามท่านเขียนท่านบอกท่านคลั่งนภะิัญญาอยู่พักหนึ่งแต่ว่าคลั่งคนเดียวไม่ได้คลั่งโอชัวบ้านอารมณ์มันคลิ้มคลึ้มชอบกนว่าต้องการอะไรจะทําอะไรไมันก็ได้ทุกอย่าง แต่ได้ว่าอบสักบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยแต่มาไม่เคยพูดเรื่องอบสรรคของท่านให้ท่านทั้งหลายฟังวันนี้ก็มาพูดถึงอปรสรคให้ฟังสักนิดหนึ่งนับตั้งแต่ท่านเริ่มปฏิบัติเพื่อกรรมฐานเข้าถึงปีติความแจ่มใสของผิวกายยมปรากฏ หน้าตามีอารมณ์เต็มไปด้วยความสดชื่นสายตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตาปราณีอย่าพูดจาพาทีกับใครๆก็สแสดงไรด้วยนของความเมตตาและสงสารมีความห่วงใยในคนทุกคนที่อยู่ในขอบเขตนั้นแทนรูปปาน เวลานั้นอุปปานมีภารกิจมากหนึ่งภารกิจในการปกครองพระสองภารกิจในการก่อสร้างสร้างคราวเดียวไรวัดสามภารกิจในการรักษาคนไข้ที่มารักษาโรคในท่านสมัยนั่นโรงพยาบาลหายากแม้แต่สุขศิลาชั้นสองก็ไม่มีในเขตอำเภอต่างๆ ในกระการี่สามท่านก็ยังมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของบุคคลที่มารักษาโรคว่าเขาจะมีกินหรือไม่มีกินจะนอนหลับหรือไม่หลับมีผ้าห่มพอไหมมีอะไรในการคลองตัวพอหรือไม่ท่านห่วงทุกอย่างเวลากลางวันรักษาไข้รับแขกด้วยรักษาไข้ด้วยกลางกลางคืนรักษาไข้ ท่านผู้เฒ่าก็รับภาระนี้ไปโดยที่หลวงพ่อปานไม่ได้สั่งท่านถือว่างานหลวงเขไม่ขาดงานราชเขททาไมเสียรับภาระที่หลวงพ่อปานทำทุกอย่างเอามาช่วยท่านทำเว้นไว้แต่ง,งานรับแขกในตอนกลางวันถ้าหลวงพ่อปานอยู่หลวงพ่อปานก็รับถ้าหลวงพ่อปานไม่อยู่ท่านก็รับแทน กลางคืนเดินท่อมท่อมท่อมไปเสมอดูคนไข้ตัวคนไข้ดูคนที่มามากับคนไข้จะมีความสุขก็ไม่มีความสุขป้องกันภัยสำหรับวัดรักษาของสงฆ์เว็นอันว่าเวลาท่านเดินไปท่านบอกว่าถ้าไม่ได้เดินไปเฉยๆท่านห่วงชาวบ้านท่านก็ห่วงท่านห่วงตัวของท่านเองท่านก็ห่วง เวลาเดินไปรักษาทรัพย์สินของสงฆ์ตรวดูความสุขทุกข์ของคนไข้ดูความสุขความทุกข์ของคนที่เป็นเจ้าของไข้ท่านทํากําลังใจของท่านให้ทรงสมาธิไปตลอดตามกําลังจิตของท่านท่านบอกว่าท่านเดินจงกรมเป็นนันว่าเวลาจงกรมคืนหนึ่งของท่านมีสองพัก ในช่วงระยะเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงหกทุ่มในครั้งหนึ่งต่อไปครั้งหนึ่งเท่าที่สังเกตเห็นประมาณตีสองและตีสามต้องออกมาเดินอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเขาเข้าไปจำวัดท่านทำกิจหนักเวลาของท่านแน่นอนทุกอย่างนี่มาคุยกรนถึงอุปสรรค ในบันทึกของท่านบอกว่านับตั้งแต่ถึงธรรมปีติเป็นต้นมาปฏิปักษ์ก็เกิดแก่ท่านทุกอย่างทั้งพระภายในวัดแล้วก็ทั้งทายยกคําว่าทายกในม,มัน,นหมายมันหมายความว่าอุมบาสกอุมบาสิกาทายกคือเจ้าหน้าที่ของวัด ความจริงคนพวกนี้หลวงพ่อปานอยู่ในตำบลน,นั้นเขาเป็นคนในตำบลน,นั้นแต่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนในตำบลของตัวเองและคนใกล้เคียงย่อมจะไม่เห็นความสำคัญของพระในวัดของตนต่างคนต่างก็สแสดงกาการเหยียดหยามแม้แต่หลวงพ่อปอานเองหลวง,ง,งพ่อปานเองเขาก็นินทาว่าร้าย ความดีท่านทำเหลือหลายแต่คนท่านหลายเหล่านี้ก็ยังนินทาติเตียนอยู่เสมอเจ้นั้นท่านผู้เท่าเธอปฏิบัติตามแบบนี้เข้าเขาก็บรรนามกันหาว่าท่านบาปรระปกติธรรมดาเจ้าของถิ่นคนเจ้าของถิ่นส่วนใหญ่ ไม่มีใครชอบท่านเพราะท่านเป็นคนตรงไปแล้วก็ตรงมาตามพระธรรมวินัวยแต่ว่าคนพวกนี้ไม่ยอมเคารพในพระธรรมวินัยอะไรบ้างที่สามารถจะเป็นประโยชน์เกิดตนมันจะเป็นของสงฆ์ของหรว่าของสาธารณประโยชน์ไม่สําคัญฉันต้องการก็แล้วกันเมื่อจะต้องผ่านท่านตอนนั้นหลวงพ่อปานยกให้ท่านเป็นแม่บ้านควบคุมวัด ท่านก็ไม่ยอมทุกอย่างถ้าผิดธรรมหวินัยเป็นอันว่าคนในแถวนั้นวางท่านนะไม่ใช่ทุกคนทั้งโกรธและทั้งเกลียดในท่านใครไปใครมาก็แจ้งพอคุยกับแขกที่มาใหม่คุยไปคุยมาไม่จะอ้อมมาถึงท่านผู้เท่านั้นว่าพระองค์นี้เป็นพระบาบาบบ่ ยงอย่าคบหาสมาคมด้วยในระยะแรกๆบางทีคนที่เขาเขาเข้ามาใหม่ๆเขาเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเขาก็เชื่อคนปากเน่าประเภทนั้นแต่ว่าพอเข้าถึงความสัมพันธ์ในท่านเขาหน่อยเดียวเขาก็เลยด่าคนส่งข่าวต่อไป ว่าเจ้าคนส่งข่าวนั้นมันเลวแสนเลวไม่ได้มีความดีอะไรไม่รู้จักความดีของคนดีท่านต้องต่อต้านอารมณ์ประรเภทนี้มาตลอดเวลาเคยกราบเรียนถานท่านถามท่านว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงท่านก็บอกว่ามันเป็นของธรรมดาน,นี่คน นัทิโลกเกออนินิโตคนที่ไม่ถูกตินทาในโลกมันไม่มีในบางครั้งท่านก็นถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหน้าบัดสี <c oughs> มีสภาพเหมือนไม่ใช่พระก็มีหลายคราวที่ท่านถูกฟ้องร้องจากคนประเภทนี้พระประเภทนี้แต่ว่าท่านก็เฉยในที่สุดท่านก็เป็นผู้ชนะ พราว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์เวลาเจ้าคณะผู้ใหญ่เข้ามาสอบสวนท่านก็พูดตามความเป็นจริงที่ท่านปฏิบัติบรนดาพระผู้ใหญ่พวกนั้นท่านก็ใหญ่จริงๆท่านก็ไม่ยอมรับฟังเขาจะเพ่งเพียงแค่โจทย์หรือจำเลยเท่านั้น ท่านรับฟังเสียงของชาวบ้านและเสียงของบุคคลที่อยู่ภายในหรือพวกเจ้าของไข้หรือคนไข้ <c oughs> ข่าวจากพวกนั้นมันก็ตรงกันข้ามกับข่าวที่พวกนั้นเปิดฟ้องเป็นอันว่าท่านก็เป็นผู้บริสุทธิ์เวลาถูกฟ้องถูกรองเข้ามาสอบสวนเคยเข้าไปกราบเรียนท่านถามว่ามีความรู้สึกเป็นยังไง ท่านบอกว่าสบายใจได้ที่มีโอกาสได้ใช้นี่กฎของกรรมไปซ่อย่างนนอีก <c oughs> อันนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทคนจะรับฟังแล้วก็จำเข้าไว้ท่านก็เคยบอกให้ฟังบอกคุณให้ใครเขาว่าเขาดา่าเขานินทาเขากล่งแกล้งคุณอย่าไปสนใจเขานะอย่าไปถือว่าบุคคลนั้นเขาเลว ความจริงเขาไม่ได้เร็วเรามันเร็วแต่พูดเดียวท่านพูดแบบนี้ก็นึกไม่ออกเห็นท่านดีด้วยปการทั้งปวงไอ้ความดีของเราเนี่ยได้เข้าไปหนึ่งหนึ่งในร้อยของท่านมันก็ไม่ได้แต่ท่านก็บอกว่าท่านเร็วได้กราบเรียนถามว่าเร็วตรงไหนครับผมอยากจะทราบว่าสินสิขาบทไหนบ้างที่ท่านบกกร่อง ท่านบอกว่าฉันนั่งนึกดูทุกคืนนะไม่ทุกสีข่ขาบทฉันไม่ได้เคยบกต้องถ้าว่าธรรมะจุดไหนบ้างที่ท่านบกต้องท่านก็บอกว่านิพพานท่านยังไปไม่ได้ยังบกต้องเอาคนนั้นพังที่เรานี่เราไปเอาเอาหนูไปคุยกับช้างมันก็ยุ่ง แม่เลยบอกว่าเรื่องนิพพานไม่บกพรองแต่พิญญาสมาบัติท่านทรงท่านต้องมีศีลบริสุทธิ์มีทุกอย่างดีมีสมาธิเข้มแข็งท่านบอกว่าจริงชาตินี้ตอนต้นก่อนฉันยังไม่บทฉันเลวแต่ตอนบทแล้วฉันพยายามทิ้งเลว ก็เลยถามว่าไอความเลวในสมัยก่อนบดใช่ไหมที่ทำให้ท่านต้องถูกเขากล่งแกล้งโดยก,การทั้งปวง <c oughs> ท่านบอกว่าไม่ใช่ฉันเลวไม่ใช่ก่อนต่างหากเอาเขานั้นถามว่ารู้ได้ยังไงท่านก็บอกว่านี่เราพูดเดียวกันนะนี่เราพูดเดียวกันฉันคุยฟังได้เคยไปถามหลงวงพ่อ และเปล่าว่าฉันปฏิบัติถึงไหนก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าไม่ได้ถามเป็นเพียงว่าหลวงพ่อปานบอกว่าท่านเป็นผู้ทรงสมาบัติปัตคล่องแคล่วมากและเป็นผู้ทรงอภิญญาสมาบัติคล่องมากท่านก็บอกว่าเพราะฉันทรงอภิญญาสมาบัติน่ะสิฉันจึงไม่โกรธเขา ฉันถอยหลังไปดูตีต่างเดิมหน้าในอดีตเดนนอนหน้าตีตัางสยานและฉันก็ใช้ปุกเพนิวาสานุสสิยานเมื่อใช่ก่อนก่อนนี้ฉันมันระยามมากจริงๆอ่ะตอนนี้อที่เขาด่าเขาว่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาฟ้องเขาร้องนี่มันเป็นเศษของกรรมความชั่วที่ฉันทำเท่านั้นฉันเต็มใจใช้ดอกเบี้ยของความชัว่ว แต่ไม่แน่หรอกคุณนะฉันยังเป็นผู้ทรงฌานโลกีอยู่ดูแต่ท่านพระเทวทัตทรงฌานโลกีเหมือนฉันท่านก็ทรงภิญญาสมาบัติเหมือนกับฉันแต่ว่าฉันอาจจะดีสู้ท่านไม่ได้เพราะว่าพิญญาสมาบัติอาจจะอ่อนกว่า แต่ฉันก็ถือปราชาเป็นวัดฉันก็เล่นสมาบัติก็ฉันเล่นโกกบมันก็คล่องดีแด่คุณอย่าเพิ่งคิดว่าการส่งคุณธรรมเท่านี้มันเป็นของดีนะท่านพระเทวทัตท่านได้พิญญาสมาบัติท่านลงอเวจีได้สำหรับฉันก็เหมือนกันถ้าเผลออะไรฉันก็ลงอเวจีเหมือนนั้น ยังได้กราบเรียนท่านว่าอภิญญาสมาบัติเป็นของดีจะทรงต่อไปตลอดไปไหมท่านบอกว่าหมาฉันเล่นมาตั้งปีแล้วเล่นของฉันคนเดียวสนุกสนุกฉันเล่นนมาปีหนึ่งเล่นไปเล่นมาเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้วเมื่อฉันได้ใหม่ๆฉันรู้สึกว่าหมาไม่โก้ไม่เสจริงๆ ให้ความประมาทความทะเยอทะยานท่านลงตัวมันเกิดขึ้นมานั่งคิดว่าชายและหญิงคนไหนหนอที่จะมีความดีสม่ำเสมอกับเราได้สมาบ,บัติแบบเราเล่นอะไรก็ได้ตามความประสงค์อยากจะไปเที่ยวนรกอยากจะไปเที่ยวสวรรค์อยากจะเที่ยวพรม,มโลก อยากจะรู้เห็นจะไปประเทศไหนเมืองไหนมันของเล็กๆจริงๆนึกปั๊บเดียวถึงหมดตอนนั้นมันครึมๆฉันนึกว่าฉันดีกว่าคนหลายล้านคนแต่ว่าเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้วว่าฉันมันยังเล็กเกินไปเพราะรอะไรเพราะว่าฉันยังไม่พ้นวิสัยของนรก ถ้าฉันหลงไหลฝ่ฝันอยู่ในพิญญาสมาบัติอย่างนี้ดีไม่ดีที่ก็ไปนั่งคุยกับพระธรรมเทวทัศน์ในอเวจีมหานรกเป็นอันว่านับตจงตอนบัดนี้เป็นต้นไปนี่หนึ่งปีผ่านมาแล้วฉันเสียเวลามากจนเสียดายเวลาแต่เวลานั้นฉันมันบ้าอภิญญาสมาบัติ ฉันก็นึกว่าฉันไม่พูดเศษเสียเวลาหนึ่งปีเสียดายจริงๆตอนนี้ไปฉันก็จะขอเถืาพิอภิญญาสมาบัติเป็นพื้นฐานที่จะพยายามทําจิตของฉันให้เข้าเขตตัดอบายภูมิด้กราบเรียนทรรมไม้ว่ามีความมั่นใจหรือครับว่าจะเป็นพระอริยเจ้าได้ ฉันก็ตอบว่าเรามันก็ต้องลองถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่รู้ถามฉันอย่างนี้ฉันก็ตอบได้ว่าฉันจะเป็นพระอริยเจ้าได้หรือไม่ได้แต่หลวงพ่อปานท่านสั่งฉันให้ไปหาพระองค์นั้นให้ไปหาพระองค์นี้ไปศึกษาเพราะท่านบอกว่าท่านปรารถนาพุทธคุ เรื่องความเป็นพระอริยเจา้าท่านไม่มีโอกาสเป็นสามารถจะสอนได้บอกได้แต่ตัวท่านเองไม่ใช่พระอริยเจา้าฉะตนั้นถ้ามีความปรารถนาจะเป็นพระอริยเจา้าจงไปหาท่านที่มีปฏิบทาคล้ายพระอริยเจา้าท่านบอกว่าฉันจะไป เป็นอนุวานับตัง้งแต่นี้ต่อไปอสองสาวันฉันจะเดินทางไปหาพระประมาณสิบองค์ด้วยทัศนะแห่งนักทุดงเพื่อไปศึกษา,า,าับท่านอาดับรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังฟังตอนนี้แล้วก็ขอ,อยุติไว้ก่อนเพราะเวลามันหมดขอบรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมสุขต ได้โปรดรวบรวมกำลังใจของท่านและเอาเยิงเอาอย่างท่านผู้เท่าผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีและรวบรวมกำลังใจของท่านนี้ในอิติยาบทสี่จะนั่งก็ได้จะยืงก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได,นได้นั่งทานไหนก็ได้ให้กายมันสบายยามรักษากำลังใจของท่านให้ทรงไว้ในอิาบาทสี่ระการ ในรักษาจรณะธรรมที่บี้าแระการให้ครบถ้วนท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไวแต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เข้าถึงธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในชาติัจจุุััน,นี้เถิดสวัสดี